สวัสดีค่ะ มาพบกับเตี้ยน้อยพาแซ่บเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามากินก๋วยจั๊บตีนไก่ อิหยังก่อ กระดูกหมู โอ้ย เว้ายากคัก นี่ค่ะ ตาแซ่บบ่ค่ะ นี่ค่ะ ของมัก หอมเจียวใส่ลงไปหลายๆ ต้นหอมใส่ลงไป นี่ก็มักคือกัน อันนี้ก็มัก ใส่หลายแซ่บหลาย เผ็ดหลาย นะคะ อุ้ย กับข้าวตา บักนาวสักเปียงหนึ่ง เดี๋ยวน้ำปลาเลยใส่ค่ะ ซิมเบิ่งก่อน ย้านมันเค็ม อุ้ย สุดยอด เบิ่งแดงบ่ค่ะ แดงจึ่งขึ่งบ่ค่ะ น่ากินบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งสีสัน โอ้ย ยั่วๆ จ้า เดี๋ยว ถ่ายรูปด้วยค่ะ ถ่ายรูป ค่ะ มาค่ะ กินได้จ้า เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเนาะ สิเติมน้ำปลาบ่ พอดีแล้ว บ่ใส่ค่ะ บ่เติมค่ะ แซ่บ ข้าวเช้า อันนี้ก็สิน่าเที่ยงแล้วเนาะค่ะเนาะ รวมกันรวม แซ่บ นัวค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ใส่หลายเลยค่ะ รสดี พี่น้องค่ะ ลืมอย่างหนึ่ง ขออนุญาตแล่นไปแป๊บหนึ่งเลยค่ะ มาแล้วจ้า ลืมพริกไทย นี่ ไงซะเจ้าของกับพ่อง แซ่บ แขนขาไก่ก่อนค่ะ สิเว้าอันหนึ่งให้ฟังค่ะ มื้อวานไปหาหมอ ปวดเข่าแฮง หมอเพิ่นว่า เข่าเสื่อม เข่าอักเสบ แล้วก็ให้ยามากินนะคะ หมอบอกว่า ห้ามกินเผ็ด เพราะว่าเอายาให้ค่ะ มันสิแสบท้อง เจ้าของก็ดันกินอีก เพราะว่า ถ้ามันบ่แซ่บ เอ้ย ถ้ามันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ แต่ว่ากินนมลงหลายๆ ก็ได้ดอกค่ะ ไปเคลือบกระเพาะ หมอแนะนำว่าให้กินนมหลายๆ ที่มีแคลเซียม พวกงาดำ พวกนมเจ ค่ะ เพราะว่ามันสิไปเสริมสร้างเนาะ เทิงให้กินแคลเซียม อันนี้ของก็สิอายุหลาย ทั้งอ้วน มันก็เลยสมรวมประกอบกันเนาะค่ะ เวลานั่นน่ะ เข่ามันดังก๊อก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 เลยนะคะ ทั้งสองข้าง ปวดเข่าปวดบักคัก เวลานอนจั่งซี้ต้องจับ หาแนว นั่นไหมคะ ลุกไหม หาแนวค้ำ นั่งเก้าอี้โดนๆ แล้วไปย่างซี้ มันจะปวด ปวดบักคักเลยค่ะ หมอบอกว่าให้นั่งได้แต่เก้าอี้ กับเวลานั่งห้ามนั่ง ไอ้นั่นแหม พับเพียบไหมค่ะ ห้ามงอเข่า แล้วก็นั่งเหยียดตรงได้แค่นั้น กับนั่งเก้าอี้ ฉีดยาไปเข็มหนึ่ง ก็ปวดมาโดนแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าบ่ยอมไปหาหมอ เมื่อวานคือบ่ไหว ก็เลยไป แล้ววันศุกร์นัดเจาะไทรอยด์ เพิ่นว่า สมมุติถ้าเป็นก็อาจสิทำให้กระดูกมันผุไหมคะ มันบางบ่หรือจั่งใดนี่แหละค่ะ อาจสิเป็นนำตัวนี้บ่หรือจั่งใด เพิ่นเลยให้ไปเจาะเบิ่งไทรอยด์ว่ามีบ่ แต่ว่าก็บ่มีไผเป็นเดะค่ะ คือของ <coughs> ก็สิอ้วนเนาะ อ้วนนำ รับน้ำหนักบ่ได้ หรือบ่ค่อยกินแคลเซียม บ่ค่อยกินนม ก็มีส่วนเดะค่ะ เพราะว่าปกติบ่ค่อยเป็นคนกินนม กินเป็นพักๆ กินไปแหน่ก็เซา บ่กินเป็นประจำแหมค่ะ เฒ่ามาก็มีแต่โรคมีแต่ภัยเนาะค่ะ เส้นเปื่อยๆ ฮ้อนๆ ค่ะ นั่งอยู่ข้างหลัง ข้างหลังเพิ่นล้างรถ ได้ยินบ่ค่ะ ข้างหลัง ข้างหลังกล้อง อิ่ม <laughs> บ่ได้กิน หรือว่ามันเป็นเพราะว่าอิ่มเร็ว เพราะว่ามันบ่ได้กินข้าวแต่เช้า แล้วมันหิวแฮงๆ ไหมคะ มันได้กินได้หน่อย คลิปการเฮ็ดจะลงให้หลังคลิปกินเด้อค่ะ หลานชายค่ะ หลานชาย รู้สึกจะแสบท้องแล้วค่ะ หมอห้ามบ่ฟัง เหงื่อออกแล้วฮ้อน เตี้ยน้อยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เนาะ น้องหันทานเหลือหลายๆ ค่ะ นึ่งบักอึกับต้มกล้วย ไว้ให้กิน ให้กินหนักๆ เป็นบางคาบ บ่กินทุกคาบนะคะ เพราะว่ามันบ่ไหว เข้าไปสิได้นับแคลกินแล้วล่ะค่ะ คือเจ้าของบ่ค่อยห้ามปากนะ อยากกินหยังก็กิน บางมื้อกินน้ำอะค่ะ ชาเขียว ชาเย็น เป๊ปซี่ กินทุกน้ำ กินพวกน้ำหวานอะ กินทุกมื้อ รู้อยู่ค่ะ เพราะว่าไว้ของขึ้นย้อนน้ำหวาน ข้าวก็บ่ค่อยกินปานใดเด้อค่ะ นอกจากอัดคลิปก็สิกินเป็นพวกตำ พวกยำ พวกหยังไปจั่งซั้น ก็เลยสิบอกว่ากินอีกอันนึงไหมคะ น้ำอันนั้นน่ะ กินดีคือกัน น้ำสีเหลืองๆ น้ำลำไยน่ะไหมคะ น่ะ เฮ็ดให้ตัวอ้วน เหลือสองขา ขอไปเห็นนอกไมค์เนาะค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม มาติดตาม จะนำคลิปใหม่มาให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ